นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ตอนที่สิบ บททดสอบ หลังจากที่ได้คุยกับนิว ผมก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ในทันที ผมต้องเผชิญหน้ากับมัน ผมต้องการพี่พอร์ช เก้า พี่พอร์ชดูอึ้งๆที่เห็นผมยืนหอบอยู่หน้าประตู ผมนี่ก็บ้าเนอะ จะวิ่งทำไมก็ไม่รู้ คอนโดมันก็ไม่ใช่วัตถุเคลื่อนที่ที่จะหนีไปไหนได้เสียหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย ผมเหมือนคนไปวิ่งสี่คูณร้อยมาใหม่ๆ พี่พอร์ชเปิดประตูกว้างให้ผมเดินเข้าไป พร้อมหาน้ำมาให้กิน ไปทำอะไรมา ทำไมดูเหนื่อย พี่พอร์ชถามอย่างสงสัย ผมวางแก้วน้ำลง แล้วถอนหายใจแรงๆ เพื่อเรียกสมาธิ พี่มันดูระวังตัวเมื่อเห็นผมขยับตัวลุกขึ้นไปนั่งใกล้ ผมมาขอโอกาส นี่ผมจะมาขอเขาเป็นแฟนหรือมาขู่ฆ่าเขาวะเนี่ย พี่พอร์ชกลัวจนหน้าซีด โอกาสอะไรของมึง ผมจับมือพี่มันไว้แน่น แล้วมองหน้าพี่พอร์ชด้วยสีหน้าจริงจัง ถ้าผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งกับคนอื่นอีก พี่จะลองคบกับผมไหม พี่พอร์ชหน้าเหวอ เป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ย วันนั้นยังบอกว่าจะไม่มาให้กูเห็นหน้าอยู่เลย ก็วันนี้ผมรู้แล้วไงว่าผมต้องการอะไร ต้องการอะไร อืม ผมไม่ปล่อยให้ไอ้พี่พอร์ชได้พูดอะไรเยอะแยะ จัดการอุดปากมันด้วยปากของผมทันที พี่พอร์ชเป็นเหมือนพวกเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แค่โดนจูบก็อ่อนระทวย คว้าคอผมเพื่อยึดตัวเองไม่ให้ละลายไปกับพื้น จะคบกับผมไหม พี่พอร์ชไม่ตอบ แต่ดึงผมไปจูบต่อ แม่งจะร้อนแรงไปไหนเนี่ย ดูเหมือนพี่พอร์ชอารมณ์มาเต็มมาก แต่ผมยังไม่ได้คำตอบ ผมไม่ยอมเสียตัวง่ายๆหรอก ตอบก่อนสิ จะคบกันไหม พี่พอร์ชขมวดคิ้วแน่นอย่างขัดใจ ก่อนจะขึ้นนั่งคร่อมขาผมแล้วก้มลงมาใกล้ๆหู เพื่อกระซิบอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ผมแทบจะจับมันกระแทกเดี๋ยวนั้นเลย ขอทดสอบอีกรอบได้ไหม ถ้าแซ่บพอก็คบ ไอ้พี่พอร์ช ไอ้ขี้อ่อย มึงได้ทดสอบทั้งคืนแน่ แล้วกูก็มั่นใจเลยว่ามึงต้องยอมคบกับกูถ้าเอาเรื่องนี้มาตัดสิน หลังจากนาทีนี้มึงลืมคำว่าหายใจปกติไปได้เลย ผมกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับไอ้พี่พอร์ชไปทั่วห้อง ถึงแม้จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่ห้องตัวเอง และไม่เคยไปมีอะไรกับใครที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องผม แต่ก็รู้สึกแปลกใหม่ดี ไอ้เก้า กูหายใจไม่ทัน ผมแทบจะหลุดหัวเราะ พี่พอร์ชดันหน้าผมออกแล้วหอบแฮก อ่อนว่ะ ผมยั่ว และมันได้ผล พี่พอร์ชผลักผมจนหงายตึงลงบนเตียง ก่อนจะขึ้นคร่อม แม่งโคตรเซ็กซี่ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย พี่พอร์ชยิ้มมุมปาก หัวเราะแบบมีเลศนัย ผมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ รู้สึกร้อนวูบวาบในท้องไปหมด พี่พอร์ชเริ่มแกะกระดุมตัวเองออกทีละเม็ดจนหมด ผมมองตาค้าง แม่งยั่วโคตรเก่ง ผมแทบจะน้ำทะลักตั้งแต่ยังไม่กระแทก พี่พอร์ช พี่พอร์ชถอดเสื้อตัวเองออก ผมทำอะไรไม่ถูก โคตรอึ้ง โคตรอยาก เรียกทำไม หึ พี่พอร์ชรัวลิ้นฉ่ำที่บริเวณต้นคอผมอย่างชำนาญ ผมขนลุกซู่ ก่อนที่สติสตังค์จะหายแล้วตกเป็นทาสของพี่พอร์ชไปซะก่อน รีบดีดตัวลุกขึ้นนั่ง โดยที่มีพี่พอร์ชนั่งค่อมอยู่อีกที และดึงหัวมันลงมาจูบอย่างดูดดื่ม สุดท้ายเราทั้งคู่ก็เหลือเพียงร่างเปล่าเปลือย ผมมองส่วนนั้นของพี่พอร์ชแล้วแอบกลืนน้ำลาย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ผ่านมามันถึงต้องเป็นรุกเหมือนกับผมมาตลอด ก็ขนาดแม่งใหญ่พอๆกับผม เก้า อย่ามองนานดิ ไอ้พี่พอร์ชทำตาปรือใส่ ผมหายใจแรงอีกครั้ง อืม ผมโดนจู่โจมด้วยปากของพี่พอร์ช ให้ตายเถอะ ผมแทบคลั่ง พี่พอร์ชรูดปากขึ้นลงอย่างชำนาญ ผมมองแล้วท้องไส้ปั่นป่วน พี่พอร์ช จะแตกแล้ว ผมบอกพี่พอร์ชให้รู้ เหมือนมันจะรู้วิธีว่าต้องทำยังไง ไอ้พี่พอร์ชเร่งความเร็วขึ้น จนในที่สุดผมก็ปล่อยน้ำออกมาเต็มปากมัน พี่พอร์ชผลักผมนอนราบลงกับเตียงอีกครั้ง ก่อนที่จะเลื้อยตัวขึ้นมาจูบปากกับผม น้ำยังเต็มปากมันอยู่เลย ผมรู้สึกมึนๆอึนๆไปหมด ไม่เคยได้ชิมรสชาติของตัวเองมาก่อน อร่อยดีเหมือนกันแฮะ มึงแซ่บได้แค่นี้เหรอเก้า ผมเหมือนโดนดูถูก แต่แม่งเกมเมื่อกี้ผมต้องยอมมันเลย โคตรจะเด็ด ไม่มีจังหวะให้ผมได้ทำห่าอะไร แค่หายใจยังเกือบไม่ทัน พร้อมเจอของจริงแล้วสินะ ผมยกยิ้มมุมปาก พี่พอร์ชทำตาปรือ เผยอปากเหมือนท้าทาย มึงเจอกูแน่ อะ อะ แม่ง ผมจับพี่พอร์ชกระแทกไม่ยั้ง ไอ้พี่พอร์ชใบหน้าบิดเบี้ยวเหยเก ร้องลั่น จิกหลังผมแน่นด้วยความเสียว อื้อ เก้า กูเสียว ไม่บอกก็รู้ แต่บอกดีกว่า เพราะผมชอบฟังเสียงมัน คราวนี้จะว่าผมไม่แซ่บไม่ได้แล้วสินะ เพราะทั้งคืนผมทำมันน้ำแตกเกินสิบรอบ ผมไม่น่าปากดีไปยั่วคนอย่างไอ้เก้าเลย เล่นเอาไม่ได้หลับได้นอน แต่ก็คุ้มนะ เพราะไม่เคยเห็นใครอึดเท่ามันมาก่อน ดังนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วละว่ามันน่ะแซ่บ แต่ข้ามเรื่องใต้สะดือไปก่อนเถอะ เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมันพูดอะไรกับผมนะ เกลียดความแรดของตัวเอง โฟกัสผิดเรื่องจนบาน เจ็บไหม ไอ้สัตว์ ตื่นมาก็คว้าปิกาจูกูก่อนเลยนะ ตรงนั้นกูไม่เจ็บหรอกเว้ย กูเจ็บข้างหลัง ผมปัดมือมันออกก่อนที่ลูกชายผมจะตื่นอีกรอบ นิดๆ ผมบอกมัน ไอ้เก้ายิ้มขำ ผมแซ่บพอที่จะเป็นแฟนพี่ได้ยัง เชี่ย เล่นงี้เลยเหรอ กูเขินเป็นนะเว้ย ก่อนหน้านี้เจอกันไม่ได้ต่อยกันตลอด อยู่มาวันนึงมาขอเป็นแฟนเนี่ยนะ แม่งคนละอารมณ์อะ มึงคิดดีแล้วเหรอเก้า ผมลองถามมันดู อยากรู้ว่ามันจะพูดว่าอะไร คิดแล้ว คิดเป็นเดือนแล้วเนี่ย ไอ้เก้าย่นจมูก นี่การที่คิดจะเป็นแฟนกับกูมันทำให้มึงเหนื่อยขนาดนั้นเลยหรือ คิดหาอะไรเป็นเดือน คิดถึง พอง กูเขิน ผมพลิกตัวหันหลังให้มันเพื่อหลบสายตา อย่าหันหลังให้แบบนี้สิ เอาไม่ไหวแล้วนะ เชี่ย ไอ้หื่น ผมรีบเปลี่ยนเป็นนอนหงายเหมือนเดิมโดยอัตโนมัติ เชื่อเถอะว่าคนอย่างไอ้เก้า ถ้าลองมีอะไรนิดๆหน่อยๆไปสะกิด มันกระแทกได้อีกแน่ กลับห้องไปได้แล้วมึงอ่ะ กูจะออกไปทำธุระ ผมลุกขึ้นนั่ง แอบดึงผ้าห่มมาปิดส่วนนั้นเอาไว้ จะเขินทำไมวะ ก็ผู้ชายด้วยกันนี่นา ธุระอะไร ผมมองไอ้เก้าด้วยสายตาที่อ่านว่า เผือก บอกหน่อยดิ ไอ้เก้าเขย่าแขนผมเหมือนเด็กอยากได้ของเล่น ธุระเรื่องฝึกงาน ผมบอกมันจนได้ ก็ไม่รู้จะปิดไว้ทำไม เดี๋ยวมันก็รู้อยู่ดี กว่าไอ้เก้าจะยอมกลับห้องแต่โดยดีมันก็รอให้ผมอาบน้ำแต่งตัวจนเสร็จก่อน พอออกมา ผมก็เห็นมันง่วนอยู่กับตะกร้าผ้าของผม มึงจะทำอะไรกับเสื้อผ้ากู ก็เอาไปซักไง เฮ้ย ซักไหน เดี๋ยววันนี้แม่บ้านเอาไปซักให้ เมื่อวานนี้ผมโทรไปนัดแม่บ้านให้ขึ้นมาทำความสะอาดห้อง เพราะรู้ว่าตัวเองจะออกไปข้างนอกในช่วงกลางวัน เสื้อผ้าตัวเองจะให้แม่บ้านซักได้ไง เขาใช้ผงซักฟอกอะไรก็ไม่รู้ สะอาดหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์ เคยซักผ้าเองบ้างหรือเปล่าเนี่ย ผมส่ายหัวโดยไม่ต้องคิดไรมาก ก็คนแพ้ผงซักฟอกจะให้ซักผ้าเองได้ไงวะ เดี๋ยวเอาไปซักให้ ไอ้เก้ายกตะกร้าผ้าพร้อมกลับห้อง บอกว่าไม่ต้องไง ผมไปแย่งตะกร้าจากมือมัน ไอ้เก้าไม่ยอมปล่อย เก้า ปล่อย ไอ้เหี้ย ทำหน้าจริงจังเพื่อ ผมตกใจปล่อยตะกร้าผ้าในมือทันที ขอโทษ เหมือนไอ้เก้าจะรู้ตัวว่าเผลอทำเสียงดังจนผมตกใจมันเลยรีบขอโทษ ไอ้บ้านี่สงสัยจะกินยาผิดขวด หรือไม่ก็ผมนี่แหละที่หูฝาด คำว่าขอโทษออกจากปากมันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย กูสายแล้ว ต้องรีบไป อืม ขับรถดีๆ แล้วกลับกี่โมง ผมไม่รอตอบคำถามไอ้เก้า รีบวิ่งออกจากห้อง นี่ถ้าไอ้เก้าเป็นโจร คงยกเค้าห้องผมไปแล้วมั้ง เจ้าของห้องปล่อยให้คนอื่นอยู่ในห้องตอนนี้แต่ตัวเองดันออกไปข้างนอก จบตอนที่สิบแล้วนะคะ ฉาก เอ็น ซี อาจจะติดขัดนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ